อ่า อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพลทหารณรงค์เดช วิภาวินครับ
อ๋อ เป็นเป็นยังไงมายังไงครับถึงได้เป็นทหารครับ
สมัครมาครับ
อ๋อสมัครมา
ครับ
อ่าแล้ว เป็นยังไงถึงได้มา ร่วมไอ้สมรภูมินี้ครับ หมายถึงเขาจับมาหรือสมัครมาหรือยังไงครับ
อ๋อ ไอ สมัครมาเลยครับ
อ๋อสมัครใจมา
ครับ
เขาบอกว่าใครจะมา อยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยกมือสมัครมาเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ <coughs> แล้ว ตอนนี้คิดยังไงครับตอนนี้ ความในใจเลยครับ
เอาอีกครับ
ฮะ
อยากออกสนามอีกครั้งเลยครับ
อยากออกสนามอีกครั้ง
ครับ
อืม แล้ว มีมีความในใจอยาก อยากพูดกับใครอยากอยากอยากพูดกับใครไหมครับตอนนี้
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
อยากพูดถึงใครสักคนครับเช่นพ่อแม่แฟน หรือใครก็ได้ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
มันคิดแต่ถึงว่ามันจะมาตอนไหนอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ คิดถึงฝ่ายตรงข้ามว่าจะมาตอนไหน
คิดแบบว่ามันจะมาตอนไหน กลัวมันมาโยนระเบิดใส่ครับ
อ๋อ แล้ว แล้วตอนตอนตอนนี้ กี่วันแล้วครับนี่ครับมาอยู่แบบนี้กี่วันละ
สี่วันแล้วครับ
สี่วันละ
วันนี้วันที่สี่ครับ
อืมวันนี้สี่แล้ว ไม่เป็นไร วันที่สี่ รู้สึกไงบ้าง วันที่สี่แล้วรู้สึกไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่ครับ
ไม่
ครับ
ถ้าต่อไปอีกเดือนหนึ่งนี่ไหวไหม
ก็ต้องลองดูครับ
ฮะ
ก็ต้องลองดูครับ
อ๋อก็ต้องลองดูนะ
ครับ
อ่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว มีวาร์ปไหมมีวาร์ปไหมเผื่อมีคนอยากรู้จัก
ไม่มีครับ
พวก Facebook อะไรมีมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ครับ
ไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่นอะไรเผื่อ
จำไม่ได้ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังใจจดจ่ออยู่กับข้าศึก
ครับ
อืมสู้ๆน้องแล้วแล้วมี แล้วเผื่อเผื่อมีมีคนอยากเขียนจดหมายน้อยไปหา มีมีมีที่อยู่ไหม จำที่อยู่ไม่ได้เหรอ จำได้ไหม
บ้าน บ้านแฟนครับ
บ้านแฟน
ผมอยู่บ้านแฟนครับ
อ๋อมีแฟนแล้ว
ครับ
มีมีอะไรฝากถึงแฟนไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
อืมไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงอ่าสู้ๆนะน้อง
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
อ่า